ค่ะ คลิปนี้เป็นการทดลองตอนที่สาม การเตรียมสารละลาย buffer เราก็จะนำ flask ที่ได้จากการทดลองตอนที่สองนะคะ มาเติมสารละลายกรดอะซิติกตัวเดิมนะคะ แต่ครั้งนี้เราใช้ปิเปตตัวใหม่ เราก็ต้องมีการกลั้วปิเปตก่อนการใช้งานค่ะ กลั้วเสร็จแล้วเราจะมาเติมน้ำส้มสายชูลงไปใน flask ขวดที่หนึ่งที่ได้จากการทดลองตอนที่สอง ปริมาตร หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตรค่ะ ลงไปในขวดที่หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตรนะคะ อันนี้เราเชี่ยวชาญเราปรับไว้เต็มสเกลแล้วเราปล่อยเอาแค่หนึ่ง แล้วเราจะปล่อยใส่ขวดที่สอง สอง มิลลิลิตรค่ะ และขวดที่สามเราจะใส่ สาม มิลลิลิตร สารที่กักไว้ในปิเปตจะไม่เพียงพอจำเป็นจะต้องดูดใหม่เพื่อที่จะให้ได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตรค่ะ ได้ปรับปริมาตรได้ สามจุดศูนย์ ให้อยู่ที่สเกลพอดีค่ะ สองจุดศูนย์ศูนย์ แล้วเราจะปล่อยหมด เราก็จะได้สารละลายที่เติมลงไปในขวดใบที่สามก็คือ สามจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตรค่ะ เราเตรียมสารละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้สารละลาย buffer ทั้งหมด สาม ชุดนะคะ เราจะนำสารละลาย buffer ในขวดรูปชมพู่ใบที่หนึ่งค่ะ ใบที่สอง แล้วก็ใบที่สาม ไปวัดค่า พี เอช ด้วยเครื่อง พี เอช meter ค่ะ วัดทีละใบนะคะ เราจะวัดขวดที่หนึ่งก่อน ก่อนการใช้งาน อันนี้เรียกว่าหัววัดหรือว่าโพรบค่ะ เราก็จะฉีดล้างด้วยน้ำกลั่น แล้วก็เช็ดโพรบด้วยกระดาษทิชชู่นุ่ม แล้วจุ่มหัววัดลงไปในสารละลายค่ะ เขย่าเพื่อให้สารผสมเข้ากันนะคะ เราก็จะมาที่หน้าปัดนะคะของเครื่อง พี เอช meter ตรงนี้เด็กๆบันทึกค่า พี เอช ของสารละลายขวดที่หนึ่งนะคะ พี เอช ของสารละลายขวดที่หนึ่ง อ่า อ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จขวดที่หนึ่งค่ะ ก่อนที่จะวัดขวดที่สอง เราก็ต้องฉีดล้างโพรบหรือหัววัดด้วยน้ำกลั่นค่ะ ซับเบาๆด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ จุ่มวัด จุ่มวัดด้วย โพรบค่ะ พี่คะทำไมไม่ขึ้น อ๋อ รอสักครู่ค่ะ ใจเย็นๆ เพราะว่ากว่าจะเกิดการ แลกเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไร การเคลื่อนที่ของโปรตอน ผ่านเข้าไปในโพรบนะคะ ก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง อันนี้คือ ค่า pH ของ สารละลายขวดที่สองค่ะ buffer ที่มีการเติม สองมิลลิลิตร ของกรดอะซิติก ผสมลงไปในเกลือที่ได้จากการทดลองตอนที่สองค่ะ อันนี้ buffer ขวดที่สอง เราล้างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาวัดขวดที่สามค่ะ ขวดสุดท้ายค่ะ จุ่มวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขวดที่สาม อันนี้เราเติม สามมิลลิลิตรค่ะ สามจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตรของกรดอะซิติก ผสมลงไปใน น้ำส้ม ก็คือเกลือที่เราไตรเตรต ในการทดลองตอนที่สองค่ะ อ่า เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอนะคะว่า pH ของ สารละลายในระบบนี้ ระบบสุดท้ายก็คือขวดที่สามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จการทดลอง แลบที่สี่ค่ะ นักศึกษาไปดูคลิปการแปลผลนะคะ เขียนรายงานแล้วก็ส่งนะคะ คำนวณ ต่างๆ นี่ไปดูรายละเอียด ที่อาจารย์สอนไว้ในคลิปการคำนวณนะคะ ก็ขอจบการทดลองแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ